ครับผมสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็มีสาระและความรู้นะครับนำมาฝากคุณครูอาจารย์ หรือผู้ที่สนใจนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับสร้าง Google Form นะครับเพียงหนึ่งฟอร์มนะครับ จากนั้นเมื่อเรากรอก Google Form ไปแล้วนะครับคำตอบจะถูกแยกตามชีตตามห้องอัตโนมัตินะครับ ตัวอย่างเช่น เราทำฟอร์มแบบสำรวจมาหนึ่งฟอร์มนะครับ เรามีนักเรียนที่จะสำรวจเนี่ยห้าห้องนะครับ เราก็จะทำการนะครับแยกคำตอบของนักเรียนที่กรอกในฟอร์มเดียวเนี่ยแยกเข้าไปในแต่ละห้องแบบอัตโนมัติ ซึ่งวันนี้ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ วันนี้จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราไปรับชมกันเลยนะครับ ครับขออนุญาตนะครับสลับจอให้ทุกท่านดูตรงนี้นะนะครับจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับตรงนี้ผมลองทำไว้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ทำการล็อกอินบัญชี Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับเราก็นะครับ ไปที่จุดเก้าจุดด้านบนนะครับ แล้วเราไปที่ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ นะไปที่คำว่าใหม่นะครับ เพื่อสร้างโฟลเดอร์นะครับในการ จัดเก็บนะครับงานของเรานะครับ คลิกไปที่คำว่าโฟลเดอร์ จากนั้นเราก็ทำการ rename นะครับ ตั้งชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะตั้งชื่อว่าทดสอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ทดสอบหนึ่งนะครับ แล้วกดคำว่าสร้างนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปที่คำว่าทดสอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องมี Google Form ก่อน เราต้องสร้างฟอร์มก่อนนะครับขั้นตอนการสร้างฟอร์มวันนี้ผมจะสร้างง่ายๆเลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Google Form นะครับ ผมจะขอสร้างแบบง่ายๆนะครับ เพื่อ อ สะดวกนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการรับชมนะครับ เราก็นะครับเลือกไปที่คำว่า ผมขออนุญาตตั้งชื่อเป็นข้อสอบแล้วกันนะครับ ข้อสอบ ออนไลน์ม จุดหนึ่ง อ่า จากนั้นก็คลิกข้างบนครับ โอเค ข้อสอบออนไลน์ม หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับคำถามที่หนึ่งผมจะเลือกคำตอบแบบสั้นๆนะครับ เพื่อจะให้นักเรียนเนี่ย กรอกชื่อนะครับ นะครับ แล้วก็ นามสกุลนะครับ ตรงนี้ให้เราเปิดคำว่าจำเป็นนะ จากนั้นนะครับ เราจะทำสำเนาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนะครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนการตอบให้เป็นแบบ หลายคำตอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องการแยกนะครับ ให้คำตอบเข้าไปในชีตแต่ละห้องนะครับม หนึ่งทับหนึ่ง ผมขออนุญาตตั้งเป็นสามห้องนะครับ มีหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง แล้วก็หนึ่งทับสามนะครับตรงนี้จากนั้นผมก็จะทำสำเนาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นผมจะให้เด็กๆนะครับกรอกเลขที่นะครับ เลขที่ตรงนี้นะครับ ถ้านะครับทุกท่านนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ย จิ้มเลือกเลยนะครับก็อาจจะเลือกเป็นหลายคำตอบหรือเลื่อนลงก็ได้นะครับสามารถก๊อปจาก Excel ได้นะครับแล้วก็มาวางได้เลยนะครับนะครับตัวเลขนะในส่วนของเลขที่นะครับถ้าเราขี้เกียจพิมพ์หนึ่งถึงสามอะไรเงี้ยหนึ่งถึงสิบอะไรเงี้ย เราก็สามารถนะครับก๊อปจาก Excel มาวางได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตทำแค่ ห้าหมายเลขแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ จากนั้นผมก็จะทำการสร้างสำเนาอีกหนึ่งสำเนานะครับเพื่อทำการ นะครับสร้างข้อสอบนะครับตรงนี้ผมจะทำเป็นข้อสอบเลยแล้วกันข้อนี้นะครับ นะเปลี่ยนคำตอบตรงนี้ให้เป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับอ่าผมจะสร้างเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ อะไรอ่านะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเฉยนะครับอ่า หนึ่งเท่ากับอะไรนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้เราต้องมาตั้งค่าให้เป็นแบบทดสอบนะครับด้วยการเลื่อนไปด้านบนครับตอนนี้นะครับ Google Form ได้เปลี่ยนนะครับอัปเดตหน้าตาใหม่ซึ่งปกติการตั้งค่าจะอยู่ด้านบนนะเป็นรูปของฟันเฟืองนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนลงมาข้างล่างแล้วนะครับมาเป็นแถบด้านล่างเลยนะครับคือคำว่าการตั้งค่าเราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับจากนั้น เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับให้เป็นแบบทดสอบนะจากนั้นตรงนี้นะครับให้เราปิดหมดเลยนะครับผมจะปิดหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่า นะครับนักเรียนจะได้ไม่เห็นคำตอบที่ถูกคำตอบที่ผิดของตัวเองนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตนะครับอะไรอย่างนี้นะ อ่าจากนั้นนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ในส่วนข้อความยืนยันตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับในกรณีที่เรียนกดส่งคำตอบแล้วนะครับเราอยากให้ขึ้นข้อความว่าอะไรตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้นะครับจำกัดนะครับอีเมลตรงนี้การตอบกลับตรงนี้นะผมจะกดปิดนะครับ ไม่จำกัดนะ นะครับแล้วกลับไปที่คำว่าคำถามนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะไปที่การตอบกลับนะครับคลิกไปที่การตอบกลับเพื่อสร้าง spreadsheet ในการ รับนะครับข้อมูลนะครับกดไปที่สร้าง spreadsheet ตัวสีเขียวเลยครับกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นกดคำว่าสร้างนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ spreadsheet ที่เป็นแบบตอบกลับมาแล้วนะครับจากนั้นด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะเราจะมาสร้างชีตนะครับ ตามแต่ละห้องที่เรามีนะครับผมสร้างไว้สามห้องผมก็จะไปที่เครื่องหมายบวกนะครับเพื่อสร้างชีตนะครับเพิ่มแผ่นงานเข้ามานะครับคลิกบวกครับเครื่องหมายบวกนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ จากนั้นตรงนี้เราก็ตั้งชื่อให้ตรงกับห้องเลยนะครับมมจุดหนึ่งทับหนึ่ง นะครับกดบวกอีกครับ มจุดหนึ่งทับสองอ่ากดบวกอีกครับมจุดหนึ่ง ทับสามอ่ะการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนยังไงนะครับอาจจะ double click อย่างนี้ก็ได้นะครับ double click ไปเลยหรือคลิกขวา แล้วแล้วทำการเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับอ่าทำได้สองแบบนะจำไว้นะครับว่าแท็บตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะครับแผ่นงานตรงนี้ต้องตรงกับ ต้องตรงกับตัวนี้นะครับนี่ครับต้องตรงกันนะ เพื่อจะได้แยกนะครับชีตงานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับจากนั้นเรามาที่แถบแรกเลยนะครับมหนึ่งทับหนึ่งนะ เรามาที่แถบมหนึ่งทับหนึ่งนะครับเพื่อทำการใส่สูตรเข้าไปนะครับสูตรตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็สามารถ copy ไปใช้ได้เลยนะครับ อ่ะสูตรตรงนี้นะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ ช่อง เอ หนึ่ง เลยนะครับคลิกขวาวาง จากนั้นนะครับผมจะขออนุญาตซูมให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆนะครับว่าเราจะใส่สูตรอะไรบ้างนะครับอ่า น่าจะชัดเจนแล้วนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้เราจะมาแก้นะครับ อ่า ตรงนี้เราไม่ต้องแก้อะไรครับข้างหน้านะครับฟอร์มหนึ่งนะครับ ถึง เอ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เอ หนึ่ง นะครับเราจะเริ่มจาก เอ หนึ่ง นะครับการแก้นะครับ เอ หนึ่ง มาจากอะไรครับ เอ หนึ่ง นะครับมาจากการตอบกลับแบบฟอร์มหนึ่ง เอ หนึ่ง คือประทับเวลาเราจะเอาหมดเลยนะครับเราก็ใช้ เอ หนึ่ง ถูกต้องแล้วนะครับ เอ หนึ่ง จากนั้น มาที่แท็บที่สองนะครับดูสูตรต่อไป ถึง H นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เรามาดูที่ว่านะครับฟอร์มของเราเนี่ยในแบบตอบกลับตรงนี้สิ้นสุดมันอยู่ที่ ตัวอะไรอ่าของผมสิ้นสุดอยู่ที่ F นะครับผมก็จะมาใส่เป็น เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็นตัว F อ่า เป็นตัว F นะครับ ขออนุญาต เป็นตัว F อ่า จากนั้น เราอ่าตรงนี้ select ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ where ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเราจะมาดูตรงนี้ครับตรงตัว C ตรงนี้ ตรงตัว C ตรงนี้คืออะไรครับ C ตรงนี้ก็คือเราต้องมาดูว่าข้อนะครับที่เป็นข้อคำถามที่เป็นห้องอยู่คอลัมน์อะไรนะครับอ่าของผมอยู่ D นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเราต้องดูนะครับว่าตรงที่เราต้องการจะแบ่งห้องเนี่ยห้องเราอยู่คอลัมน์อะไรของผมอยู่ D นะครับผมก็จะกลับมาที่ชีตมอนครับหนึ่ง ผมก็จะเปลี่ยนจาก C ตัวนี้ เป็น D นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็กด enter ครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า D เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ไหมนะครับ ดูครับ อ่าต้องพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวพิมพ์เล็กไม่มานะครับ ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะนะครับ นะครับอ่า enter ครับ อ่าจากนั้นจะขึ้นนะครับ นะครับ slash n n slash a ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่านะครับเรายังไม่ทำการกรอกข้อมูล นะครับอ่ะผมจะลองนะครับ ไปที่ Google Form ดูนะครับ กลับไปที่แท็บ Google Form นะครับ เพื่อจะทำการทดสอบกรอกข้อมูล อ่ะ ดูนะครับ ไปที่แสดงตัวอย่างนะครับ แล้วผมจะลองกรอกนะครับ เด็กชาย A นะครับ เด็กชาย A B นะครับม หนึ่งทับหนึ่งนะครับ เลขที่ อ่าเลขที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้ได้สองนะครับอ่าก็กดเข้าไป อ่าตรงนี้ผมลืมเฉลยนะครับ ผมยังไม่เฉลยอ่ะ นะครับตรงนี้ให้ดูแยกชีตก่อน มาดูครับหนึ่งทับหนึ่งแยกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า นะครับ จากนั้นนะครับ ดูนะครับ เราจะมาสร้างสเปรดชีตที่สอง นะครับ ตัวที่สองคือคือหนึ่งทับสองนะครับ เราจะ Copy สูตรมาใส่นะครับอ่า เราก็ไปที่หนึ่งทับหนึ่งนะครับ แล้วไปที่คำว่าประทับเวลาตรงนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วเขาจะขึ้นสูตรให้เรานะครับ เราก็นะครับ Ctrl A นะครับ Ctrl C นะครับ เพื่อกดทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ชีตหนึ่งทับสองนะครับ แล้วก็กดคลิกคลิกขวาแล้วก็กดวางนะครับ จากนั้นตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ จากหนึ่งทับหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งทับสองอ่าขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ จากหนึ่งทับหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งทับสอง เออเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้กด enter ครับ อ่ามาแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่กรอกหนึ่งทับสองเลยนะครับ ในส่วนหนึ่งทับสามเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ ไปที่ประทับเวลาของหนึ่งทับสองนะครับ แล้วก็ทำการ Ctrl A Ctrl C นะครับ แล้วมาที่หนึ่งทับสามนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับ คลิกขวาที่ เอ หนึ่ง ของหนึ่งทับสามนะครับ คลิกขวาวางครับ ก็เปลี่ยนจากหนึ่งทับสองให้กลายเป็นหนึ่งทับสาม นะครับ กด enter ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกรอกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมลืมหนึ่งอย่างคือผมลืมเฉลยครับ <laughs> ผมลืมเฉลยคำตอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเปิดแบบทดสอบไว้แต่ผมลืมเฉลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเฉลยก่อนนะนะครับ คลิกไปที่เฉลยคำตอบนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับ ได้ไอสองนะครับ ให้คะแนนเท่ากับหนึ่งคะแนนกดเสร็จสิ้นนะ จากนั้นผมจะลองกรอกนะครับ เป็นหนึ่งทับสองดูซินะครับ ดูสิครับว่าหนึ่งทับสองจะเป็นอย่างไรนะ ขออนุญาตซูมเอานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เด็กชาย B นะครับหนึ่งทับสองนะครับเลขที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองกดส่ง เรามาดูที่ spreadsheet หนึ่งทับสองครับ ขึ้นไหมครับ เรียบร้อยครับหนึ่งทับสองมาแล้วนะครับเด็กชาย B นะครับเรามากรอกอีกหนึ่งครั้งนะครับส่งคำตอบเพิ่ม นะครับ เด็กชาย C ม หนึ่งทับสาม เลขที่หนึ่ง หนึ่งเท่ากับสอง นะครับกดมาดูหนึ่งทับสามครับ เรียบร้อยครับนี่ก็คือนะครับตัวชีตนะครับที่แยกออกจากนะครับ Google Form ซึ่งเราสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ